บูชา 88 และ VIP 888 ร่วมกับอาจารย์ส้มเซียนหวยตัวจริง ส่งท้ายปี 2564 นี้ อาจารย์ส้มชวนทำบุญ ร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยกันกับโรงทานครั้งใหญ่ สะเดาะเคราะห์ 9 ที่ เสริมดวง 9 วัด ปรับเปลี่ยนดวงชะตา อ่านรายชื่อทุกครั้งที่ร่วมพิธี
ยุพา อัศวเรืองพิภพ ทันสินี มงคล หิรัญเดชา
เสริมโชค เสริมความร่ำรวย เสริมดวงถูกหวย รับทรัพย์ก้อนใหญ่ ถ่ายทอดสดทั่วประเทศไทย ผ่านทาง Facebook Live เพจอาจารย์ส้มเซียนหวยตัวจริง สามารถร่วมเป็นเจ้าภาพบริจาคน้ำพริกข้าวกล่อง หรือร่วมทอดกฐิน ส่งรายชื่อวันเดือนปีเกิดให้แอดมิน ไปที่ไลน์แอดบูชา โทรสอบถามได้ที่ 0615626399 หนึ่งผู้ให้ต่อได้หลายชีวิต ร่วมอนุโมทนาบุญกับสะพานบุญครั้งนี้เถิด